ถึงแล้วค่ะคายุคังนะคะ เป็นอควาเรียม ไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ๊ยตายแล้วน่ารัก ตอนนี้เราก็อยู่ย่านนัมบะนะคะ ได้กินแล้วไอติมกุเรโกะ วันนี้เราก็จะไปตลาดนัดของทำมือที่วัดชิออนจิ เป็นแมวแมวอ่ะ เจอของโปรดอ่ะ หิวแล้วอ่ะ กินได้เลยเหรอ Thank you เดี๋ยวเรากลับที่พักกันในโอซาก้า โอเคปะพาไปด้วย ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะย้ายที่พักนะคะ พักที่นี่มาสามคืนแล้ว เดี๋ยวจะไปพักที่ใหม่อีกสองคืน ที่ใหม่จะอยู่โซนนิชิกุโจค่ะ มันก็อยู่ในโซนโอซาก้าเหมือนกัน แต่ว่ายังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้มันก็แบบเป็นเวลาประมาณยังไม่บ่ายหนึ่งค่ะ ซึ่งเวลาเช็คอินที่ต่อไปส่วนมากจะเป็นเวลาบ่ายสอง ตอนนี้เราก็นั่งรอ host มารับที่สถานี ตรงใกล้ๆบ้าน ยังไงเดี๋ยว ค่อยไปดูบ้านใหม่กันว่าบ้านใหม่เป็นยังไง รอ host ก่อนบ่ายสอง ถึงแล้วนะคะที่ม็อกม็อกที่นิชิกุโจ คือน่ารักมากเลยตั้งแต่ host มาไปรับที่สถานีนะคะ host ชื่อมาโกโตะ คือบ้านน่ารักมาก แต่ว่าบ้านนี้เราจะอยู่กับชาวญี่ปุ่นคนนึง แล้วก็เป็นชาวไทยคนนึง แต่ว่าของเราจะอยู่อยู่บนสุด เป็นเหมือนห้องใต้หลังคา ซึ่งก็น่ารัก มีเตียงเต็มเลย สามารถนอนได้ประมาณสี่คน ก็คือเขาก็จะแบบมีแบบ detail เนี่ย น่ารักมาก คือคอยบอกเราทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เขียนเอาไว้ วิธีใช้ไมโครเวฟ วิธีเก็บกุญแจ วิธีใช้แอร์ ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็จะบอก ที่ท่องเที่ยว และคือที่สำคัญมันมีตรงนี้ เป็นแผนที่ที่เขาเขียนเอาไว้ให้ที่เขียนโดยใช้มือเขียนนะนะคะ ใช้ น่ารักเชียว เดี๋ยวไว้จะลง detail ให้นะคะว่าอันเนี้ยเราสามารถที่จะ เช่าได้จากจากเว็บไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มันจะมีทุกอย่างบอกในนั้นหมดเลย ซึ่งสะดวกค่ะ มันจะอยู่ใกล้กับรถไฟหลายๆสาย ซึ่งจากตรงนี้ไปที่ทาง Universal ก็ประมาณ ห้า นาทีเองอะ ทีนี้เราก็เก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยนะคะ เข้าที่พักที่ใหม่ ที่มอกมอก แล้วก็เราก็จะต้องรีบบึ่งออกไปที่อเมริกามูระ เขาบอกว่าเป็นแหล่งรวมแฟชั่น แต่ว่าจะไปวันนู้นแล้วแหละ แต่ว่าเวลาหมด เดี๋ยววันนี้ก็เลยโอเค ไปลองเก็บตกกันดูดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง ไป ไป ไป
カメレオン羊には色のセンスがなくて、私は服を脱いだ。興味のないことばかりで、顔面ちゃちゃけのピンクの下胸に抱き、遠くまで泣き叫ぶ夢を見た。
โอ้มีชุดเมดอีกแล้วอ่ะ
どこに行こう。
ย่านเนี้ยรู้สึกได้ว่าจะเป็นย่านที่แบบแฟชั่นแบบจ๋า น่าจะเป็นโซนแบบแฟชั่นของโซนโอซาก้า จะมีชุดเมดอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย แต่ดูลักษณะถ้าเดินเข้าไปในร้านแล้วไม่มีใครเชื่อแน่นอน ไปเถอะ ไม่ใช่เรื่องของเราเลยอันนี้ ลาก่อน สะดุ้งหมดเลย แมวเกเร ได้ตัวดำหน้าดำ
知らない真実のテリトリー守ってあげる、疑わないで。
โอ้ยเห็นเลยว่าเขาล้างอะไรไว้อยู่
寂しさよりも純粋な心が僕には見える。
วันนี้เราก็ไป อเมริกามูระมา แล้วเราก็เหลือเวลานิดหน่อยค่ะ เราก็เลยไปไปที่นัมบะต่อ แต่ซึ่งนัมบะก็ใช้เวลาไปพอสมควรกับการหลง อินเทอร์เน็ตนี่คือสำคัญมาก เพราะพอแบตหมดปุ๊บ ทุกอย่างก็คือต้องดูป้ายดูอะไรตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมัน มันเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษเท่าไหร่ จะกลับไปนอนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะรีบตื่นมา ตลาดปลา ไปแล้ว เช้ามากเลยค่ะ ประมาณแปดโมงได้ คนในบ้านยังไม่มีใครออกไปทำงานเลย เราออกไปแล้ว ว่าจะไปตลาดปลาค่ะ แต่ว่ายังไม่รู้หลงเปล่า เดี๋ยวลองดูเขาบอกไม่ไกล คนในบ้านที่เป็นเพื่อนรูมเมทบอกว่าไม่ไกล ดีใจเพื่อนบ้านเป็นคนไทยคนหนึ่ง ได้พูดภาษาไทยกับเขาด้วย แล้วก็เจ้าของบ้าน host พูดภาษาอังกฤษเก่ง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 มาก ที่สุดที่อยู่ในญี่ปุ่นมาเลยกี่วัน เจอเจ้าของบ้าน บอกบ้านนี้จะมีไต้หวัน นิวซีแลนด์ ไม่มีฝรั่งเศสมีอะไรเงี้ย ไม่ค่อยมีคนไทยมา เราน่าจะเป็นคนที่สองได้มั้ง ก็ไปหาเจอเนาะ ถึงตลาดปลาแล้วค่ะ ถามมาตลอดทางงมๆ แต่ก็น่ารักนะคะเขาก็บอก อันนี้ถามเขาว่าร้านที่เราอยากมาที่ทาง รูมเมทบอกอะอยู่ตรงไหน เขากำลังปั่นจักรยานนำพาไป หายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวตามเขาไปดูกันค่ะ ถึงแล้วค่ะพอดีว่ามิได้เห็นรูปในพันทิปว่าหน้าร้านเป็นแบบนี้ไม่งั้นงงมันมีตั้งสี่ร้านแน่ข้างในคนเต็มเลย ต้องต่อคิวรอข้างนอก ดูจากข้างนอกดูเหมือนไม่มีนะ แต่ข้างในเขาบอกคนเยอะมาก เดี๋ยวมารายงานว่าอร่อยเปล่า กินเผื่อ Thank you จะมามัวถ่ายอะไรกันอยู่ล่ะ เราต้องกินแล้วล่ะ คือเป็นคนกินเค็มไปเหมือนนั่นนะสามสี่ที อืม หวานมาก Thank you โอ้โหเฮ้ย อันนี้น่ากินกว่าว่ะ อารมณ์ดีละ ต่อไปไปหยอดตู้น้ำค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้กินชา มันจะขมๆนิดนึง อาจจะคอไม่ถึง ไปกินน้ำเปล่าดีกว่า เมื่อกี้ก็มั่วมาเรื่อยๆ เออ ถูกแฮะ มาถึงตรงนี้ละ เดี๋ยวเราจะไปต่อบัส ไปที่ nara park มันจะเหมือนเป็นวัด แล้วก็มีกวางเยอะๆอะไรเงี้ย ที่เขาลงรีวิวไว้เนี่ยเราจะไปตามรอย แต่ว่า host อ่าไม่ใช่สิเอ่อ roommate เราอ่ะที่อยู่ที่บ้านนะบอกว่ามันจะมีของที่ระลึกเป็นขนม น่ารักน่ารัก เขาส่งภาพให้เราดูแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ที่นี่เขาจะเหมือนเนี่ยตรงเนี้ยจะมีเหมือนคนคอยบอกว่าไปสถานีไหนเขาพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยอ่ะดีใจจัง ก็ลงบัสมาแล้วค่ะน่าจะอยู่โซนนาราแล้วแหละเพราะว่ากวางเต็มไปหมดเลยตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่ลงร้านค้า หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นกวางเต็มเลยค่ะน่ารักดี
朝の光
หน้าตาน่ารักมากแบมบี้
キラキララお布団蹴って
ไม่สนใจเลยนะ <laughs>
Good morning ジャブジャブ顔を洗ったら焼
พูดกระโดด สตรอเบอรี่
きたてはあふるいただきます。外はポカポカいい気持ち
น่ารักจังเลย คือในการเดินต้องระมัดระวังเป็นพิเศษจะมีอุนจิจังของกวางอยู่เต็มไปหมดเลย เหมือนขนมโดเรมอนเคยเห็นปะวงกลม <laughs> นึกออกใช่ปะ เนี่ยใช่เราอาจจะเหยียบได้ ไหนยืนแหมขี้เรื่องเป็นราวเลยนะ ตามแผนที่ไป ที่รูมเมทบอกว่าเป็นแบบพุดดิ้งฝาน่ารักน่ารัก เขาบอกอยู่ในนี้ค่ะ ร้านนี้มั้งใช่ไหม
とにかく笑えれば
นี่ไงพุดดิ้ง เราก็ไม่รู้รสอะไรแล้วเนี่ยนะ ซื้อพอแพ็กเกจแล้วกัน
笑えれば
Thank you น่ารักนะถุงทอง เขาบอกว่ากินอันเนี้ยเหมือนแบบเป็นของฝากเพื่อเป็นสิริมงคลตรงตรงฝาก็จะเขียน I wish you are always smiling นี่ ข้างในมีแบบเหมือนแบบทองอ่ะ อร่อยจริงๆเป็นพุดดิ้งที่อร่อยมาก รูมเมทบอกว่ามันอร่อยนะแต่ไม่ค่อยมีคนรู้ อันนี้ค่ะบอกเลยอร่อยจริงๆ เยี่ยมยอดทอดกระเทียม อร่อยอร่อย นี่ที่กินเป็น เป็นสีฟ้าค่ะเป็นรสถั่ว เป็นพุดดิ้งแล้วข้างจะเป็นถั่วแดงอร่อยค่ะอร่อยแล้วก็อันนี้อีกอันนึงเมื่อกี้ คัสตาร์ด อร่อย จริงเป็นของคนอื่น ย่านนี้จะเป็นแบบเหมือนเป็นบ้านโบราณอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนมากจะเป็นร้านอาหารนะ แล้วก็คนก็จะแบบหนุ่มสาวจะใส่ชุดกิโมโนมาแล้วก็แบบมาถ่ายรูปอะไรกันเงี้ยค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นคนพื้นที่นะ
せっかくもらったけど、僕には小さいからちょっともったいないけど捨ててしまおう。ずっと大事にしてたけど、だいぶくたびれてきた。
รูมเมทบอกว่าให้มาทานที่ร้านนี้ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่า ไม่ค่อยมีคนรู้ ส่วนมากจะเป็นคนพื้นที่นั่นแหละ คนญี่ปุ่นเนี่ยที่รู้ ก็เห็นนะวัยลงวัยรุ่นแบบแต่งตัวดีๆอะไรเงี้ย มาต่อแถวรอ เขาบอกร้านนี้เด็ดเดี๋ยวชิมน้ำก่อน ร้อนอีกอะ เฮ้ยน้ำข้น รสชาติแบบน่าจะถูกปากคนไทย มันแบบหอมน้ำต้มกระดูก พิกัดอยู่ตรงนิชิกุโจ เดี๋ยวลงให้ในรายละเอียด กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นเป็นเป็นราเมนมื้อที่ อร่อยที่สุด ตัวที่กินนะนะคะ เป็นตัวที่เจ็ดร้อยเยนก็ถือว่าอร่อย แล้วก็ ราคาย่อมเยา น้ำซุปโอเค ให้หมูให้อะไรเงี้ยเยอะดี ถ้าเกิดว่าเราจะมาก็คือลงสถานีนิชิกุโจ แล้วก็เอารูปอะค่ะ หรือว่า capture หน้าจออย่างนี้ก็ได้ ถามเขาน่าจะรู้ เพราะว่าเขาบอกว่าร้านเนี้ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงสำหรับตรงนี้ กินเสร็จละไปได้กลับ บ้านจัดกระเป๋าเตรียมไปโตเกียวพรุ่งนี้ โอเค
คิดถึงญี่ปุ่น ญี่ปุ่นน่ารัก